สวัสดีครับ รายการสาระดีๆ มีไว้แบ่งปัน ช่วงพิเศษ คลินิกบ้านนกกับครูแอร์ ตอน 3 ยุทธการไล่เหยี่ยวฉบับสบายกระเป๋า กลับมาแล้วครับ กับช่วงเวลาที่คนรักบ้านนกทั่วประเทศรอคอย คลินิกบ้านนกกับครูแอร์ ช่วงที่เราจะล้วงลึกทุกปัญหาคาใจ และจ่ายยาให้แบบตรงจุด วันนี้มีคำถามจากทางบ้านที่ต้องบอกว่า เป็นปัญหาของคนที่ประสบความสำเร็จเท่านั้นจริง ๆ ครับ มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งส่งข้อความมาแบบนี้ครับ เรียนอาจารย์โหม่งกับครูแอร์ครับ บ้านนกที่ผมสร้างตามคำแนะนำของอาจารย์โหม่งกับครูแอร์ตอนนี้ ปังมากครับ นกนางแอ่นเข้าออกกันคึกคักสุดๆ หัวใจผมพองโตเลยครับ แต่ดูเหมือนจะมีบททดสอบสุดโหดมาให้ครับ ตอนนี้มีลูกค้า VIP เป็นพี่เหยี่ยวครับ มันนั่งเฝ้าหน้าบ้านนกผมทุกเช้าเย็นเลย คอยโฉบเอาเครื่องผลิตเงินของผมไปกินโชว์ต่อหน้าต่อตา ใจผมจะสลายครับครูแอร์ มีวิธีรับมือแบบสันติไหมครับ โอ้โห ฟังแล้วต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ทั้งน่ายินดีและน่าปวดหัวในเวลาเดียวกัน ปัญหานี้จะจัดการยังไงดีครับครูแอร์
สวัสดีค่ะแอดสายลม และสวัสดีคุณผู้ฟังเจ้าของคำถามนะคะ ก่อนอื่นครูแอร์ต้องขอกดปุ่มแสดงความยินดีให้รัวๆเลยค่ะ การที่บ้านนกของคุณมีเหยี่ยวมาแวะเยี่ยมเยียน นั่นไม่ใช่ปัญหาค่ะ นั่นคือเหรียญเกียรติยศเลยนะคะ
ฮะเหรียญเกียรติยศเลยเหรอครับครูแอร์
ใช่แล้วค่ะ เหยี่ยวเขาเปรียบเสมือนนักชิมระดับมิชลินสตาร์แห่งฟากฟ้าเลยนะคะ เขาจะไม่เสียเวลามาเฝ้าร้านอาหารที่ไม่อร่อยเด็ดขาด การที่เขามาเปิดบุฟเฟ่ที่บ้านนกของคุณ แปลว่าบ้านนกของคุณได้ตราประทับรับรองคุณภาพ 5 ดาวจากนักล่ามืออาชีพแล้วค่ะ แปลว่าบ้านนกคุณมาถูกทาง ประชากรนกหนาแน่นจริง ทีนี้เรามาดูวิธีรับมือกับลูกค้า VIP ที่เราไม่ได้เชิญตัวนี้กัน หลักการสำคัญคือ เราจะรบกับเขาแบบไม่ใช่กำลังค่ะ เราจะไม่ทำร้ายสัตว์ป่าคุ้มครอง แต่เราจะใช้หลักจิตวิทยาขั้นสูงทำให้เหยี่ยวรู้สึกว่าการมาหาอาหารที่นี่มันเหนื่อยเกิน ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลย แล้วเขาก็จะขอยกเลิกการเป็นลูกค้าประจำไปเองค่ะ ครูแอร์ขอเสนอ ยุทธการ3ไล่ฉบับสบายกระเป๋าค่ะ
โอ้โห ยุทธการ3ไล่ฉบับสบายกระเป๋า น่าสนใจมากครับ
ยุทธการที่ 1 ปฏิบัติการโสตประสาทสะเทือน เหยี่ยวเป็นนักล่าที่ต้องการสมาธิสูงค่ะ แต่เขาขี้ตกใจมาก เราจะใช้เสียงไปทำลายสมาธิเขา ประทัดไม่ต้องถึงกับไปเหมามาทั้งร้านนะคะ เอาแค่ประทัดเด็กเล่นก็ได้ค่ะ เสียงแปะแปะแปะก็ทำให้เขาเสียจังหวะได้แล้ว เครื่องครัวคอนเสิร์ต หม้อ กระทะ ทัพพี หรือปรี๊บเก่าๆ กับท่อนไม้ อุปกรณ์คลาสสิกที่ได้ผลชะงัด วิธีการก็คือ พอเห็นเหยี่ยวกำลังตั้งท่าจะโฉบ จังหวะนั้นแหละค่ะ ให้เราสวมวิญญาณเป็นมือกลองวงร็อก จุดประทัดหรือกระหน่ำตีเครื่องครัวให้เกิดเสียงดังที่สุด การทำแบบนี้ซ้ำๆ จะเป็นการโปรแกรมข้อมูลใหม่เข้าไปในสมองของเขา ว่าโฉบเท่ากับเสียงดังน่ารำคาญ ไม่นานเขาก็จะรู้สึกว่ามาที่นี่แล้วปวดหัวจัง ไปหาที่อื่นดีกว่า ยุทธการที่ 2 ปฏิบัติการหุ่นพิศวง เราจะใช้หุ่นไล่กาค่ะ แต่ไม่ใช่หุ่นไล่กาธรรมดาธรรมดาที่ยืนนิ่ง ๆ นะคะ เพราะเหยี่ยวเขาฉลาดพอที่จะมองออกในวันเดียว เราต้องอัปเกรดให้หุ่นของเราเป็นนักแสดงปริศนาค่ะ เปลี่ยนเครื่องแต่งกายทุกๆ 2-3 วัน ให้เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้หุ่นค่ะ วันนี้ใส่เสื้อสีสด พรุ่งนี้ใส่เสื้อลายดอก มะรืนนี้เอาหมวกมาใส่ให้มั่งทำให้เหยี่ยวต้องคอยลุ้นว่า เอ๊ะ เมื่อวานไอ้หนุ่มคนนี้ยังใส่เสื้อสีแดงอยู่นี่นา ย้าย location ที่สำคัญคือต้องขยันย้ายที่ตั้งของหุ่นค่ะ ขยับไปมุมซ้ายที ขยับมามุมขวาที เพื่อสร้างความไม่คุ้นเคย และทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่เสมอ ยุทธการที่ 3 ปฏิบัติการตัดเส้นทางซุ่มยิง นี่คือวิธีที่ยั่งยืนที่สุดค่ะ เหยี่ยวเขาเป็นเหมือนสไนเปอร์มือฉมัง เขาต้องการจุดซุ่มยิง หรือจุดชมวิว VIP ที่มองเห็นปากทางเข้าบ้านนกได้ชัดเจน ภารกิจของเราคือ การจัดระเบียบภูมิทัศน์เชิงยุทธศาสตร์ค่ะ สำรวจรอบๆบ้านนกเลยค่ะ มีต้นไม้สูงๆ กิ่งโล่งๆ ที่เหมาะให้เขานั่งพักจิบกาแฟ เอ้ย เกาะซุ่มดูนกไหมคะ ถ้ามีและเป็นที่ของเราจัดการตัดกิ่งนั้นออกเลยค่ะ ทำลายจุดได้เปรียบของเขาซะ ถ้าจุดซุ่มเป็นเสาไฟ หรือหลังคาตึกข้างๆ ที่เราไปจัดการไม่ได้ ให้ใช้วิธีติดแผ่นซีดีเก่าๆ หรือเทปสะท้อนแสงไปแขวนไว้ใกล้ๆ ให้มันวิบวับวิบวับ รบกวนสายตาเหยี่ยวทำให้เขานั่งอยู่ตรงนั้นอย่างไม่มีความสุขค่ะ
โห เป็นคำแนะนำที่ครบเครื่องมากครับ ตั้งแต่การเป็นดีเจจำเป็น จนถึงการเป็นสไตลิสต์ให้หุ่นไล่กา และปิดท้ายด้วยการเป็นนักจัดสวนเชิงยุทธศาสตร์ครับ
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอค่ะ การรับมือกับเหยี่ยวคือสงครามประสาทขนาดย่อมๆ เราต้องขยันกว่าเขา และที่สำคัญเราต้องฉลาดกว่าเขาค่ะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ปัญหานี้คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านนกที่ประสบความสำเร็จตัวจริง สู้ๆนะคะ
สุดยอดมากครับ เป็นคำแนะนำที่ทั้งสนุก เห็นภาพและนำไปใช้ได้จริง คุณผู้ฟังท่านไหนกำลังเจอปัญหาคล้ายๆกัน ลองนำยุทธการ 3 ไล่ฉบับสบายกระเป๋าของครูแอร์ไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครูแอร์มากๆเลยครับ
ด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
และสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่าน ถ้าชอบสาระดีๆที่เรานำมาแบ่งปันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือนและกดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ในการสร้างบ้านนกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ